กินข้าวก็กินข้าวข้าวสีเลย ต้มข้าวกับไข่ ตอนเช้าต้องกินเบาๆเบื้อเบาจะตี ต้มข้าวเต็มถ้วย แล้วก็ แกงจืดหมูใส่ ส้มผักค่ะ อาหารไทยเนาะ เราไม่เคยกินเราก็เคยกิน เป็นบุญปากของรูซี่เดี๋ยวนี้ที่เคยกิน เห็นบ่เป็นบุญปากของรูซี่นะคะที่เคยกิน อร่อยมาก บ่อร่อยก็ต้องอร่อย กินเพื่ออยู่ อืม มาเริ่มไม่กินของรูซี่เลยค่ะ ไม่มีคลิปลงนานแล้ว ไม่จะเอาคลิปอะไรลงไม่มีเวลาลงเลย ก็ดูคุณยายแล้วค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ เป็นวันที่พักผ่อน รูซี่ก็พักผ่อนทุกวันนั่นแหละ พักผ่อนควบคู่กับงานของเรา ทำงานของเราให้ดีที่สุดค่ะ ใครว่าไม่ดีก็ช่างเขา เราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ก็เป็นพอเนาะ เพราะเราจะทำให้ถูกใจทุกคนเป็นไปไม่ได้ค่ะ เราคิดว่าเราทำ ถูกก็ทำไป คิดว่าทำไม่ถูกเราก็แก้ไขใหม่ คนเราผิดพลาดกันได้ ถ้าคนผิดพลาดแก้ไขใหม่ ควรให้อภัยนะ แต่ถ้าคนผิดพลาดแล้วไม่แก้ไขใหม่ ไม่ควรให้อภัยค่ะ ดู เดี๋ยววัน วันพุธตอนเย็นรูซี่ก็จะกลับจังหวัดเลยนะคะ ตอนนี้รูซี่มารับจ็อบดูแลคุณยายค่ะ สิบห้าวัน อืม หมื่นหนึ่งเหรอ อืม ใครสิบ่อยากได้ มาหาประสบการณ์ด้วย มาหาทุนด้วย กลับไปรูซี่จะไปปลูกต้นกระท่อม อืม โครงการของรูซี่ข้างหน้า ปลูกต้นกระท่อมค่ะ ได้ผลผลิตหนึ่งปี แล้วเก็บ ขายกิโลละร้อยห้าสิบ เดือนหนึ่งได้สองครั้ง อุ๊ย จะลงสักยี่สิบต้น ไม่แน่ งบเยอะอาจจะลงเยอะกว่ายี่สิบต้นนะคะ นี่แหละ มันจะเป็นรายได้ให้รูซี่ มีตังส่งลูกเรียน ลูกเรียนทั้งสองคนเนาะ เราต้องหาใช่ไหมคะ เรียนพร้อมกัน ลูกเกิดถี่ๆเลยนะ สองปี สองปีห่วมแหม ลูกเกิดพร้อมกันแหม อุ้ย ซ้ำลูกแฝด มันก็สบายเนาะ เลี้ยงไงเทียเดียว แต่มันมาหนักตอนเขาใหญ่ ต้องส่งเขาเรียนพร้อมกัน อุ้ย หูตาแทบกระเด็น ฟ้าวหาตัว ซ้ำลูกเรียนสูงกว่านี้ กินต่อ กินต่อ ใกล้หมดแล้ว กินไปเรื่อยก็หมดนะคะ โอ้ย โทษแต่ขาเด้อ ทั้งไทยทั้งลาว เว้าไทยหลายก็เจ็บกกลิ้น เว้าลาวแหน่ อีสานแหน่ ไทยแหน่ อืม นี่ค่ะ บ้านคุณยาย สวยมาก บ้านรูซี่บ่ได้เคิงเลย เดี๋ยวกลับไปเนาะ รูซี่จะทำบริเวณบ้านรูซี่ให้น่าอยู่เหมือนบ้านคุณยาย บ้านน่าอยู่มาก บ้านน่าอยู่ก็มีความสุขนะคะเนาะ ถ้าบ้านไม่น่าอยู่ อยู่ยังไงก็ไม่น่าอยู่ ไม่มีความสุขเหมือนเดิมค่ะ รูซี่ยังมาล้างหน้านะเนี่ย โอ้ ล้างแล้ว ยังไม่ทาครีม ล้างแล้วค่ะ ก็จะนวดสบู่ เมื่อคืนนวดเซรั่ม เช้ามานวดสบู่ ไปคลิปนี้ส่ำนี้เลยค่ะเด้อ แล้วใจกินข้าวต้มน้ำรูซี่อิ่มบ่ มันนาน มันจะนาน คุยนานไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณยายเรียก คุณยายจะเอื้อนไปขึ้นเตียง คุณยายจะขึ้นเตียง ไปคลิปนี้กะส่ำนี้นะคะเด้อ ขอให้ทุกคนนะคะเด้อ เฮงเฮงรวยรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะเด้อ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ เฮงเฮงหมานหมานทุกๆสายงานนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย